สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มา อัปเดตเนาะ แปลงใหม่ สวนเกษตรแปลงใหม่ วันนี้ก็เอามะม่วงมาลงนะครับปลูกมะม่วงไปสี่ต้นเนาะ มะม่วงนี้ก็ซื้อพันธุ์มานะครับ อันนี้เป็น แก้ว ซื้อ ไม้ทาบมาต้นละสองร้อยครับ มะม่วงแก้วสองต้น ก็เดี๋ยวปลูกแล้วเดี๋ยว ไปหิ้วน้ำมาลดครับ ลดให้ รากเขาจับดินนะ นี่เป็นอกล่องครับ ก็ สายนี้มันต้นละสองร้อยนะครับผมไปซื้อ ซื้อร้าน ขายต้นไม้มา ร้านประจำ นี่ก็อกล่องครับ จริงๆแล้วซื้อต้นไม้มาเยอะเลยแต่ว่า ยัง ยังไม่มีเวลามาปลูกนะก็ จะได้ช่วง เย็นๆอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าช่วงนี้ หน่อไม้มันออกเยอะนะครับ ก็เลย ตอนนี้ทำหน่อไม้ส่งร้านแกงครับ ก็เลย ไม่ค่อยมีเวลา แต่ก็ทยอยปลูกครับเวลา สี่ต้นห้าต้นนะ ทำไปเรื่อยๆนะ ไอ้ ไม้เราซื้อมาเนี่ยมันเป็นไม้ทาบตุ้มใหญ่นะเพื่อนเพื่อนๆต้องอย่าลืมแกะ ไอ้ ไอ้เชือกที่เขา ทาบอะครับพลาสติกทาบนะ เนี่ย เขาก็จะรัดโคนนะครับ เพราะว่าเขาทาบมาต้นเล็กแล้วเขาอยู่ร้านต้นไม้นานเนาะ เขาก็ โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ ค้ำต้นครับ อย่าให้โยกเลย เดี๋ยวรากกระเทือนนะ ไอตอนปลูกใหม่ๆนะ ไม่เป็นไรหรอกครับแต่ตอนที่ยอดเขาเดินนะครับ เดี๋ยวเขาจะกระเทือนนะเดี๋ยวเขาจะชะงัก มะม่วงมันเขาไม่ตายง่ายนะครับนอกจากจะโดนแมงเจาะอย่างเงี้ยปวกกิน ช่วงนี้ก็ ฝนตกทุกวันครับเดี๋ยวหิ้วน้ำมันลดต้นแล้วก็แป่งแล้วก็ไม่ลดละปล่อยเลยลดครั้งแรก เนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน วันนี้ก็ มาปลูก มะม่วงนี่นะครับให้ดูเนาะ พุทราก็ยังปลูกไม่เสร็จนะ ยังยังเหลืออีกเยอะเลยพอดีเพิ่งมีเวลาว่างก็เลย มาปลูก สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ